เปิดเรื่องด้วยเสียงบรรยายตำนานของเกาะมรณะ ที่ถูกปกครองโดยเหล่าโจรสลัดโบราณ เล่าถึงปืนใหญ่จอมสลัดที่มีอานุภาพทำลายได้ทั้งกองทัพ เรือทุกลำที่เข้าใกล้จะหายวับไปกับสายลม ใครที่ได้ครอบครองปืนใหญ่จะครองทั้งเจ็ดคาบสมุทร เดช สมชายเข็มกลัด เป็นทหารเรือหนุ่มผู้กล้าหาญ ได้รับคำสั่งให้ตามหาอาวุธลับโบราณที่ซ่อนอยู่ในเกาะลึกลับ เขาร่วมทีมกับครูแวว นักประวัติศาสตร์สาวสวย ไอ้โจ๊ก ตลกประจำกลุ่ม และชาวเรือสุดเซ่อ ลุงคำ ค่อมชวนชื่น ออกเดินทางสู่เกาะต้องห้าม กลางทะเล พวกเขาถูกจู่โจมโดยเรือโจรสลัดนำโดยกัปตันบัลลังก์นรก มีคาแรคเตอร์แต่งกายเวอร์วังอลังการ พร้อมลูกน้องที่ดูเหมือนหลุดมาจากละครจักรๆ วงศ์ๆ เกิดฉากแอคชั่นบนเรือเต็มไปด้วยมุกตลก เช่น ยิงปืนใส่กันแต่โดนปลากระโดดมาโดนแทน ลุงคำโยนระเบิดลูกหนึ่งใส่เท้าตัวเอง ครูแววใช้กระทะสู้กับดาบ สุดท้ายพวกเขาหนีรอดได้แบบหวุดหวิด ทั้งกลุ่มเดินทางมาถึงเกาะปริศนาที่เต็มไปด้วยกับดัก ต้นไม้พูดได้ ลิงขโมยแผนที่ และชาวเกาะที่พูดภาษาประหลาดแบบขำๆ พวกเขาเจอกับเบาะแสโบราณ พวกเขาต้องไขปริศนาในถ้ำโบราณ เช่น ให้เดินผ่านเปลวไฟทั้งสามโดยไม่ดับศีล ในที่สุดทุกคนก็พบปืนใหญ่จอมสลัดซ่อนอยู่ในห้องใต้ดินของวังโบราณ แต่มาพร้อมกับคำสาป ถ้าใครใช้ปืนด้วยความโลภ ชีวิตจะถูกกลืนหายไป ขณะเดียวกัน กลุ่มโจรสลัดก็ตามมาถึง เกิดการต่อสู้สุดมัน เช่น ปืนใหญ่ถูกเปิดใช้งานครั้งแรกในรอบหลายร้อยปี ลูกปืนยิงออกมาทำให้เรือทั้งฝั่งศัตรูลอยกระเด็น กลุ่มพระเอกต้องช่วยกันใช้ปัญญามากกว่าพลัง ตอนท้ายเฉลยว่า คนที่คิดจะเอาปืนใหญ่ไปขายคือหน่วยเหนือของพระเอกเอง เดชต้องเลือกระหว่างหน้าที่กับศีลธรรม บางครั้งความจงรักภักดีอาจพาเราเดินผิดทาง สุดท้ายเขาเลือกทำลายปืนใหญ่ด้วยระเบิด เพื่อไม่ให้ตกไปในมือใครอีก ทุกคนหนีตายจากเกาะด้วยเรือไม้และหัวใจที่โล่งเบา กลุ่มพระเอกนั่งเรือไม้ท่ามกลางแสงอาทิตย์ หัวเราะกันอย่างมีความสุข ขณะปล่อยให้ปืนใหญ่ถูกกลืนหายไปกับคลื่นตลอดกาล ลุงคำสรุปเรื่องราวด้วยมุกฮา ทีหลังถ้าเจอปืนใหญ่ อย่าลืมเอาปืนเล็กไปด้วยเด้อ